แต่เด็กกำพร้าที่เกิดขึ้นจากความบุนแรงครับตามจำนวนข้อมูลของสอบตและสสว12ซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนด้านวิชาการของกระทรวงการพัฒนาสังคมนั้นบอกมีจำนวนถึง8,626คนกลุ่มที่3คือเด็กกำพร้าที่ไม่อยู่ในระบบครับและกลุ่มนี้ผมเคยอภิปรายตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเขาเรียกว่าเด็กที่ไม่ได้รับการรับรองจาก3ฝ่ายก็คือทหารตำรวจฝ่ายปกครอง บอกได้หรือไม่ว่า,วามีจํานวนเท่าไหร่และกลุ่มที่4ก็คือเด็กกาพร้าที่เกิดจากกรณีของไม่ใช่ความแรงโดยตรงครับแต่เกิดขึ้นจากพ่อแม่ที่ไปปฏิบัติการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้แล้วประสบปัญหาความแรงเขาอาจจะอยู่ที่อุดรเขาอาจจะอยู่ที่อ่างทองเขาอาจจะอยู่ที่อุบลราชธานีเชียงใหม่ต่างๆก็ได้ซึ่งก็ไม่มีข้อมูลตัวเลขว่ามีอยู่จํานวนเท่าไหร่คำถามของผมก็คือว่าในกรณีของเด็กกำพร้าเหล่านี้ครับ อะไรคือเครื่องมือหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาสันธิภาพผมนทฒิบัวประทุมผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อพักก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองแต่ขอพูดถึงปัญหาของพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนใต้ครับท่านประธานครับในสมัยที่แล้วในสภาชุดที่25ผมเป็นหนึ่งในผู้เสนอยติ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของขอให้สภาพิจารณาตั้งคณะกรรมการวิสามันเพื่อศึกษาและแก้ไขปัญหารวมถึงการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ผมอยากชวนเพื่อนสมาชิกขีดเส้นตใต้ใหญ่ๆคําว่าสันติภาพแทนคําว่าสันติสุขไว้เป็นเบื้องแรกก่อนครับแต่ท้ายที่สุดสภาชุดที่แล้วครับไม่ได้มีโอกาสที่จะพิจารณาซึ่งเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เราจะไม่อาจใช้ตัวชี้วัดว่าสถานการณ์ความรุนแรงที่ลดลงในรอบหลายปีนั้น กำลังแสดงให้เห็นว่าสันติภาพกําลังเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราคงไม่สามารถที่จะพูดในเชิงแบบนั้นได้ครับแต่อะไรก็ตามครับในวันนี้ในเมื่อมีเพื่อนสมาชิกได้เสนอยติครับผมเองก็กต้องขออภิปรายสนับสนุนยติโดยเพราะอย่างยิ่งของคุณมดดอมรดรปัญจอที่เกี่ยวข้องในประเด็นเรื่องของสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับประการที่1นึ่ง,งท่านประธานครับ หาจะว่ากันโดยสถานการณ์นับตั้งแต่เดือนมกราคมปี2 4 7จนถึงเดือนมีนาคมปี2666ขณะนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วกว่า9,624เหตุการณ์และก็มีมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันมีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากครับมีผู้เสียชีวิตถึง5,000กว่าคนมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง12,000คนท่านประธานต้องเข้าใจว่าในบรรดาผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บต่างก็มีญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูกหลานครอบครัวคนรู้จักของคนในสังคมต่างๆฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดถึงประเด็นปัญหาชายแดนใต้ครับเราคงไม่สามารถพูดแต่เพียงเรื่องแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมที่เรียกกันว่า r o ยคอมเพน p ซ a แพลนทัวร์ e พ c e หรือ JCPP แบบเดียวได้เท่านั้นแต่การจะพูดถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้จําเป็นต้องพูดถึงครับและคํานึงถึงมิติต่างๆครับ ซึ่งเป็นมิติที่มากไปกว่ามิติเรื่องความมั่นคงนั่นเป็นประการที่หนึ่งที่ผมอยากจะนําเรียน <Okay. S 1> ประการที่2ก็คือว่าเราต้องสรุปบทเรียนครับสรุปบทเรียนว่ากระบวนการปัญหาสันติภาพที่ผ่านมานั้นมีอะไร <Okay. S 1> ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนุกรรมการอยู่ในคณะกรรมการอิสระเพื่อการสร้างความสมรรฉันที่เรียกว่ากศ <Okay. S 1> ก็เคยมีงานวิจัยศึกษากันมาตั้งแต่ปี240ป,ปลายครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่นานนัก แต่วันนี้ผมต้องขอบคุณทางสภาครับที่ได้มีการศึกษาเอกสารประกอบการพิจารณาซึ่งเป็นสิ่งที่พยายามย้ําให้เห็นว่าพี่น้องในต่างประเทศพี่น้องนักวิชาการพี่น้องที่สนใจในปัญหาชายแดนภาคใต้เขาพยายามสรุปให้เราเห็นครับว่าจากมุมมองของคนภายนอกเช่นกรณีของนักวิชาการที่ชื่อว่าคุณนอรเบิร์ตโรปอนะครับนักวิชาการชาวเยอรมันนั้นได้สรุปว่าปัญหาของกระบวนการเสติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังไม่สําเร็จนั้น มีเงื่อนไขยอยู่ทั้งหมด9ประการด้วยกันครับประการที่ 1, <c oughs> 1เช่นกรณีของผู้ที่เข้าร่วมในการพูดคุยครับต้องถามว่าได้รับฉันทานุมัติอย่างเพียงพอและเข้าใจปัญหาความขัดแย้งเหล่านั้นจริงหรือไม่ประการที่2ก็คือมีความเข้าใจต่อสาระและวิธีการในการลดปัญหาความขัดแย้งที่ตรงกันหรือไม่ครับคำว่าสันติภาพอาจจะเป็นสันติภาพในเชิงบวกที่พวกเราพยายามทำหรืออาจจะเป็นสันติภาพในเชิงรบ ที่พูดแต่เพียงการลดูความมุ่นเน้ของเหตุการณ์ที่เป็นมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งไอ้แบบนี้ก็เรียกว่าไม่ตรงกันประการที่3ก็คือว่าท่านมีวิธีการสื่อสารต่อการพูดคุยกระบวนการต่างๆนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ประการที่4นั้นคือการขาดการสนับสนุนหรือการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของปัญหาอาจจะมีส่วนในการพูดคุยน้อยกว่าพี่น้องที่ทําประเด็นเรื่องความมั่นคงที่ไปจากกรุงเทพมหานครเป็นต้น ประการที่5ครับเป็นประเด็นเรื่องของการที่ระบบการแก้ปัญหานั้นไม่เอื้อต่อกระบวนการเพราะว่ามองกันที่ตัวชี้วัดเรื่องความแรงจํานวนของความแรงอย่างเดียวซึ่งไม่ตอบโจทย์ครับประการที่6เป็นเรื่องของสังคมมีความสงสัยต่อกระบวนการอีกทั้งข้อเสนอของพี่น้องสื่อมวลชนที่นําไปสู่กระบวนการนั้นอาจจะไม่ชัดเจนประการที่7เป็นเรื่องของความมั่นคง,งของกลุ่ม,มอื่นๆครับที่ อาจจะคลางแคลงต่อกระบวนการพูดคุยและไม่มั่นใจว่ากระบวนการพูดคุยที่จะทาไปสู่การก่อให้เกิดสันติภาพนั้นพวกเขาจะได้รับประโยชน์จากกระบวนการจริงๆหรือไม่ประการที่8เป็นกระบวนการพูดคุยสันติภาพที่ขาดการสนับสนุนอย่างมากพอและก็ประการที่9ก็คือว่าท้ายที่สุดประโยชน์ของการพูดคุยจะไปจบอย่างไรนี่คือเหตุผลที่กระบวนการสันติภาพยังไม่อาจดําเนินการมาถึงขั้นตอนที่สมบูรณ์ได้นั่นเป็นหมวดหมู่ที่สองที่ผมอยากจะนําเสนอครับ หมวดหมู่ที่สามท่านประธานครับผมมีความจําเป็นที่จะต้องพูดในประเด็นที่แตกต่างจากเพื่อนสมาชิกท่านอื่นๆซึ่งอาจจะพูดมุมของความมั่นคงแต่ผมอยากจะพูดมุมของผู้คนในภาคใต้ครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้หญิงพี่น้องผู้มารายูมุสลิมพี่น้องเด็กๆ็กสตรีกลุ่มเปราะบางต่างๆผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นกลุ่มเดียวครับก็คือกรณีของเด็กลำพา้าที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์ความบุนแรง มีการแบ่งเด็กกลุ่มกำพร้าออกเป็น4กลุ่มด้วยกันนะครับคือเด็กกำพร้าในสภาวะปกติที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์แบบนี้มีกระทรวงการพัฒนาสังคมเป็นคนดูแลแต่เด็กกำพร้าที่เกิดขึ้นจากความบุนแรงครับตามจํานวนข้อมูลของสอตตและสสว .12 ซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนด้านวิชาการของกระทรวงการพัฒนาสังคมนั้นบอกมีจํานวนถึง8,626คน กลุ่มที่3คือเด็กกำพร้าที่ไม่อยู่ในระบบครับและกลุ่มนี้ผมเคยอภิปรายตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเขาเรียกว่าเด็กที่ไม่ได้รับการรับรองจาก3ฝ่ายก็คือทหารตำรวจฝ่ายปกครองบอกได้หรือไม่ว่ามีจํานวนเท่าไหร่และกลุ่มที่4ก็คือเด็กกำพร้าที่เกิดจากกรณีของไม่ใช่ความแรงโดยตรงครับแต่เกิดขึ้นจากพ่อแม่ที่ไปปฏิบัติการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้แล้วประสบปัญหาความแรงเขาอาจจะอยู่ที่อุดร เขาอาจจะอยู่ที่อ่างทองเขาอาจจะอยู่ที่อุบลราชธานีเชียงใหม่ต่างๆก็ได้ซึ่งก็ไม่มีข้อมูลตัวเลขว่ามีอยู่จํานวนเท่าไหร่คําถามของผมก็คือว่าในกรณีของเด็กกำพร้าเหล่านี้ครับอะไรคือเครื่องมือหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหาสันติภาพท่านมองอาาระยะสั้นไม่พอครับแต่ต้องมองระยะยาวโดวยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อจิตใจผลกระทบทางการศึกษาผลกระทบทางสังคมและผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อการทําความเข้าใจระหว่างกันว่าไอ้ความแรงเนี้ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับกรีดแผลต้องกรัดหนองครับถ้าไม่กรีดหนองออกแผลก็ไม่อาจที่จะหายได้อย่างเด็ดขาดครับฉะนั้นมุมมองต่อผมต่อประเด็นเรื่องของยตินี้จึงเป็นมุมมองที่ผมคิดว่าประเด็นเรื่องงบประมาณของการดับไฟใต้ที่ฉันใช้ไปไม่ต่ำกว่าแปดแสนล้านบาทต้องถูกทบทวนนะครับแล้วผมคิดว่าประเด็นเรื่องการพูดคุยในวันนี้หากจะมีตั้งกรรมการตต,ตั้งกรรมธิการศึกษาผมขอแบบนี้ได้ไหมครับท่านประธาน ว่าการตั้งกรรมนิการศึกษาต้องขอให้ครุมถึง6ประเด็นด้วยกันครับ1คือเชื้อชาติ2คือศาสนา3คืออัตลักษณ์4คือวัฒนธรรม5คือทัศนคติ6คือความเชื่อและพฤติกรรมท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องและแถมด้วยอีกข้อหนึ่งก็ได้ครับ7คือการพูดคุยไปถึงเรื่องของการจัดการตนเองของพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนใต้ครับฉะนั้นในภาพรวมทั้งหมดครับผมเห็นด้วย และสนับสนุนการจัดตั้งกรรมธิการวิสามัญที่พิจารณาศึกษาเรื่องนี้และผมไม่คิดว่าจะมีเหตุผลหรือประเด็นใดที่มีเพื่อนสมาชิกไม่สนับสนุนการตั้งคณะกรรมธิการศึกษาชุดนี้ถ้าท่านเชื่อมั่นในสันติภาพแบบเดียวกับที่ผมเชื่อจะไม่มีเพื่อนสมาชิกท่านใดโหวตเป็นอย่างอื่นไปได้ขอบคุณท่านประธานครับ